ตอนนี้พ่อคุยกับแม่บ้านหรือยังคุยกับทางครอบครัวพ่อหรือยังครับ
คุยแล้วคุย
คุยแล้วใช่ไหม
ก็ไม่มีสายหรอกก็เพียงแต่ว่า ไอ้ ก็อยากจะถามไอ้อยากจะ ไอ้ ปรับความเข้าใจว่าคดีมันเป็นยังไงยังไงแค่นั้นเอง
แม่ศรีเขาก็บอกว่าเขาก็ปลดล็อกหลังจากที่รอคำตอบมา52ปีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แกเองก็ไม่ได้สบายใจมากนักที่จะติดต่อกับพ่อหลังจากนี้ด้วยเขาอะอาจจะเป็น ตัวที่อาจจะทำให้พ่อ มีปัญหากับครอบครัวไม่มากก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก มันคือ เพราะว่าคือเราจะให้สิทธิจะให้เสรีไอ้แบบไอ้ซึ่งกันและกันเพราะเรื่องเนี้ยเคยเล่าให้เขาฟัง
อา
แล้วไอ้บ้างแล้ว ถามว่า มันจะเลยเถิดอีกได้ไหม ก็คือมันเป็นไปไม่ได้อะแต่ไอ้ความรู้จักกันเนี่ย เราอยากจะรู้จักกันต่อไปอีกอย่างหนึ่ง ไอ้ที่อยากจะรู้นะก็คือ เราผ่านไปเนี่ยก็อาจจะไปแวะไปเยี่ยมเยียนไปอะไรนะ หรือ เรา อาจจะ ถึงชีวิตถึงอะไรอ่ะเราก็บอกกันให้รู้บ้างเพราะตอนนี้เรารู้แล้วนี่ว่า เขาอยู่ตรงนั้น
อา
เขายังอยู่อะไรแบบนั้นเนี่ย
ครับ โอเคคุณพ่อ เต้ยในฐานะคนกลางเต้ยขออนุญาตพูดแบบนี้ก็แล้วกันว่าในมุมของทางแม่ศรีเองอะนะแกก็ ใช้คำว่าทุกข์มา50กว่าปีเนาะเมื่อวานเนี่ยแกก็เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเสียงพ่อน่ะ ก็เพิ่งจะได้ปลดล็อกหัวใจไป ทั้งเสียใจทั้งดีใจและได้ยกภูเขาออกจากอกทีเนี้ย การจะสานสัมพันธ์กันต่อไปในฐานะเพื่อนนี่แหละเต้ยก็คิดว่าในอนาคตก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรแต่ว่าณเวลาเนี้ยขอให้เวลาแกสักพักหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้าแกพร้อมเนี่ยอาจจะสานต่อกันแล้วก็ติดต่อเต้ยอะเป็นตัวกลางแบบนี้ดีไหมครับพ่อตอนเนี้ยให้พ่ออะก็กลับไปทำหน้าที่ พ่อบ้านครอบครัวตัวเองดูแลครอบครัวตัวเองนะหัวหน้าครอบครัวเหมือนเดิมนะพ่อนะ แล้วแม่ศรีก็
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับผมแล้วก็แม่ศรีเขาก็ให้เวลาเขาทำใจสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็วันที่พร้อมเริ่มต้นเป็นเพื่อนกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันในอนาคตอีกทีหนึ่งนะพ่อนะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ ก็ รอในวันที่พร้อมที่จะเริ่มต้นเป็นเพื่อนกันในวันที่ทั้งสองฝ่ายพร้อมอะเนาะ มันก็สองแง่สองง่ามที่จะทำให้เข้าใจกันได้นะบางคนก็อาจจะเข้าใจบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจก็นะ วันนี้แม่ศรีได้ปลดล็อกพ่อได้ปลดล็อกเรื่องอนาคตว่ากันอีกทีแบบนี้ดีกว่า เป็นทางออกที่ดีที่สุดจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า